ไม่ถูกอมขี่มาเป่าตู
กับสี่
ถูกหมดบ้านครับ เพราะว่าไปตรงไหนก็บอกเข้า1441บอกสำนีแหละ
ถูกกัน
ไม่รวมก็ถือ
ครับ กลับไปนั่งคุยกันกับบอกเข้า4114ทำนั่นแหละที่บอกครับ
ถือเบิดบ้าน
ถูกหมดบ้านถูกหลายนำ
หลายนะ
บางคนก็ถูกเป็น500-600เงินก็มี
ปอด
ร้อยเงินก็มี
ปอด
บางคน
เดี๋ยว
งวด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อาจารย์ตื้นวะเนี่ย
ครับผมอาจารย์ตื้นครับ
อาจารย์ตื้นหรือว่าอาจารย์ตื้น
อาจารย์ตื้นครับ
อาจารย์ตื้น
ครับ
ตื้น
ตื้น
ครับผม ชื่อตื้นครับต่อเต่าสระนอหนู
ชื่อตื้น
ตื้น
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 ครับผม
โอ้
อาจารย์ตื้นเป็นยังไงงวดที่ผ่านมาเห็นว่าบอกถือ1441
ครับ โอ้ก็มันใจแรงครับมันใจแรงบางงวดเมื่อกี้นี่มันใจแรงแต่ว่าเจ้าของก็ซื้อลอตเตอรี่ได้แต่ 4114ซื้อไม่ได้เนาะแต่ว่า
เอา ไตลุมเนี่ยไตลุมเนี่ยว่าได้บ่
ฮะ
ไตลุมไตลุม
ไตลุ่มไม่ได้ซื้อเลยครับเพราะว่าไม่ค่อยอันนี้ผมเล่นแต่ลอตเตอรี่
เอา ย โอ้สนับสนุนสลากกินแบ่งเท่านั้น
ครับผม
ปาด
แต่ว่างวดนี้นี่ ยังไม่ทันอันนี้เลยครับแต่ว่าก็เริ่มจะมีตัวได้แล้วแหละ
เอาเป็นยังไงล่ะ
เพราะว่า รอให้ฝันแบบนี้อีกรอบหนึ่งนี่
โอ้
จะได้มั่นใจเพราะว่างวดก่อนนี่414นี่คือ มั่นใจเลยฝันสองรอบต่อกันนะ
นะ
ครับผมแต่ว่างวดนี้นี่ รอดูรอบหลังถ้าว่าฝันแบบนี้อีกมั่นใจเลยแต่ว่า งวดนี้เกินว่ายังไงก็ต้องติดลักเก่าเลยตัวหนึ่ง
ติดละเก้า
ครับ
มีเก้าอีก
ครับมีเก้าแต่เก้าอะไรเท่านั้นแหละยังไม่ทันมั่นใจนะครับ ครับมีเก้าเลยงวดนี้ ผมมั่นใจเลยครับงวดนี้มีเก้าแต่ว่าไม่รู้ว่าเก้าอะไร
มีเก้าแน่นอน
ครับผมมั่นใจครับ
รอ
โอ้
อาจารย์ตื้นมั่นใจว่ามีเก้าและเก้านี่มีแท้
หลักเก้า
ติดเลยครับตัวหนึ่ง แต่รอดูอีกสัก ใกล้ๆถึงวันอีกก่อนครับยังจีสามารถเน้นไอ้คือเน้นตัวได้ แต่อย่างงวดเมื่อกี้ก็คือสามารถเน้นตัวได้เพราะว่า มันฝันสองทีซ้อนกันนะเราเคยฝันลักษณะนี้นี่ มันเข้าทุกงวด ตามที่เคยฝันมา
นะครับเด้อท่านพี่น้องเฮานะครับอาจารย์ตื้นฟันธงมีตัวใดก่อนงวดนี้ใกล้ใกล้ไล่มา
ฝัน
มีใครไลน์มา
เก้าครับยังไงก็มีเก้า
ใกล้ โอ้
ครับยังไงก็ต้องมีเก้า
เก้าหลักไหนคิดว่า
เก้านี่ผมยังไม่ทันบอกครับอีกตัวหนึ่งแต่ว่ามั่นใจเลยเก้าหนึ่งครับไป
รอติดตามรอติดตาม เอา
อาจารย์ตื้น
เก้าแท้ๆเลยตัวหนึ่งเนี่ย
เก้ามาแน่อาจารย์ตื้นมาแล้วเก้าครับผม
ครับผม
เก้า
ครับ
พี่น้อง
แท้ๆ
มาเก้า
สำหรับ FC เด้อนะครับที่ติดตามอาจารย์ตื้นอยู่นะครับผมนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลย
ครับผม
รอ
รอไว้เลย
นะครับพิมพ์คำว่ารอ
รอให้มันใกล้ๆวันก่อนครับให้ผม ได้อีกตัวหนึ่งมาคู่กันก่อนยังจะได้มั่นใจครับผม
เอา ได้เก้ามาแล้วรอ
ยังจะได้สรุปฟันธงว่าตัวไหนแท้ แต่ว่างวดเมื่อกี้ก็บอกเข้ามืดบ้านนั่นแหละแต่ว่าเขาก็ถูกหลายคนอยู่
เอาสโลแกนแบบไหนก่อนสโลแกนเอาสโลแกนเนี่ย
1414
เอา
ถ้าสโลแกนนะถ้าไม่ถูกอมขี่มาเป่าตูดลวด
อู้
อมขี่แล้วเบาตูดีละ
เอา โอ้
โอ้ยใครจะกล้าอม
แต่มัน
ก็ได้14 ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวพวกเราก็ได้ 14กันบักอย่างหลาย
เอา มันมีฉี่หลายอย่างเนี่ยฉี่เล็กฉี่อะไรเนาะ
เอ้า โอ
โอ้
ขี่ท้องขี่ท้อง
เออฉี่อะไรฉี่ทองฉี่เงิน้อย่างเงี้ย
โอ อ้าวนะครับ
มาเป่าโลดนั่น <laughs> ครับผม
สโลแกนอาจารย์ตึนนะครับ ขันบ่ถ้าบ่ถือตัวนี้อมฉี่มาเป่าดากรถ
ครับ
แม่นบ่อ้าวสโลแกน
แต่ว่าฉี่มันมีหลายอย่างเด้อครับผม
ฉี่เงินฉี่ทองฉี่โซกฉี่มัน
ครับผม
อ้าวร่ำรวยกับผู้ทุกคนครับเดี๋ยวกด
ครับแต่งวดนี้นี่มั่นใจเลยเน้นเก้า
หนึ่งเก้าไปหลัก
แต่มันยังครับเก้าเป็นหลักแต่ว่าอีกตัวหนึ่งยังไม่ทันรู้
กดติดตามไว้แม่นบ่
เกิน ครับผมกดติดตามไว้
กดติดตามกดไลค์กดรอไว้เลย
ครับผม
แล้วก็พิมพ์รอไว้พร้อม
พิมพ์รอไปพร้อมใกล้ๆมือพุ่นละยังสิบอกอีกว่ามันจีเป็นตัวใดแท้ ที่ว่าจีเน้น ว่าตัวใด
จะเน้นจะหนักให้
จีนักให้คืออย่างงวดเมื่อกี้แหละเน้นคือ
14บ่
14เรากะ45พัน45มันออกไป594บ่
594
แต่ว่า
มัน
มัน
บ่มีเก้าให้
มันไม่มีเก้าให้
ถ้ามีเก้าแตกสามโต้ตรงเอา 14กับแม่นอยู่อาจารย์นะครับอาจารย์บอกว่า14114
เนียน
4114
มันจะแรง
4114มันใจแรงครับ
ถ้าไม่ถูกนะอมขี่มาเป่าตัวรถเฮ้ยไหนตอนนั้น
ครับผม <laughs> เอา
สโลแกนอาจารย์ตึง ครับผมขอบคุณอาจารย์ตึงหลายๆครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับผม
ใครมีตัวใดเอามาจับคู่กับอาจารย์ตื้นได้เลยนะครับแต่ว่าอาจารย์ตื้นให้ใกล้ไล่มาแล้วเก้า ครับใครมีตัวใดเอามาจับใส่กับอาจารย์ตื้นก่อนก็ได้เนาะ
ครับเนียน
นะครับใครมีตัวเลขสูตรเลขอย่างคำนวณ ก็เอามาจับใส่กับอาจารย์ตื้น แต่ว่ามั่นใจแท้เก้านี่
ครับมั่นใจว่ามีแท้เก้า
มีแท้
ครับผม
จากสิมาหลักใดบ่ฮู้
แต่มันรักไหนเท่านั้นแหละแต่ว่าเก้านี้ผมปกตินะถ้าผมชอบเป็นเลขล่างแต่จีเก้าอะไรแค่นั้นแหละเลขล่างนี่เน้นล่าง
สิมาหลัก เก้านี่เน้นล่าง
ครับเน้นล่างเลย แต่ไม่รู้ว่าเก้าอะไรนะ ยังไม่ทันรู้ ต้องรอดูอีกรอบหนึ่งครับ ใกล้ๆมือพุ่นละยังสิหู รอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
เก่าแท้มาแท้แน่นอนเก่านี่
ชัวร์100%
100%
ครับผม
จากที่เก่าหยัง
จักสิเก้าหยังแต่รอดูอีกรอบถ้าว่า เก้าจัก มันอาจจะเป็น เก่าอยู่หลังหรือเก่าอยู่หน้าเท่านั้นล่ะ
แต่ว่าเก่านี่มาแท้
มาแท้ติดแท้แล้วเก่านี่
ติดแท้
ครับเลขงวดนี้
แต่ว่าจะเป็นล่างแม่นบ่
ครับเน้นล่างครับผม
อ๋อเน้นล่างนะครับเน้นล่าง
เน้นล่างเก้านี้เน้นล่างเลย
ครับผมจะให้มา
คือ
เมื่อใดจะปล่อยอีกเมื่อใดใกล้ๆมือประมาณเมื่อใด วันที่
ตัวนี้ ก็นานนู่นแหละใกล้ๆวัดนู่นแหละครับประมาณ
ใกล้ๆวัน
2-3 มือ ก่อนจิเลกออก
สอง อ๋อ2-3 มื้อเลขออกเนาะ
ก่อนจิเลกออก
ก่อนเลขออกก่อน3 มื้อ
ครับผมประมาณนี้ ครับผม
งวดที่แล้วก็ถือกันเบิดบานมาครับ14
ถูกหมดบ้านครับ เพราะว่าไปตรงไหนก็บอกเข้า1441บอกสำนีแหละ
ถูกครับ ยายดมก็ถือ
ครับ กลับไปนั่งคุยกันกับบอกเข้า4114สำนักแหละที่บอกครับ
ถือเบิดบ้าน
ถูกหมดบ้านถูกหลายนำ
ถูกหลายน้ำ
บางคนก็ถูกเป็น500-600เงินก็มี
ปอด
บางคนก็ถูก500-600เงินเขาได้เงินเป็นแต่ว่าคนผู้บอกนี่ไม่ได้ซื้อใต้ดินสักบาทซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้แต่41
ผู้บอก แม่นอาจารย์มันจะไปคัดลาบเพิ่นมันจะไปคัดลาบเพิ่น
โอ้ครับ
คันเฮาลงทุนนำมันจะไปคัดลาบเพิ่นเนาะ
แต่ว่าส่วนมากถ้าว่าผมซื้อน้ำหรอมันบ่ออก
แม่น
แต่ว่านี่ผมบ่ซื้อสักเทียเดี๋ยวนี้ก็บอกเขาก็ถือมาหลายงวดแล้วเด้
ครับ
ถือหลายงวดแล้ว บอกเขานี่
จะบ่เคยบอกหลายตัวบอกแค่นี้
ครับคือบอกขึ้นเน้นเอาเลย
เน้นให้
ครับเน้นแบบมั่นใจเลยถ้าไม่มั่นใจคือบางคนว่ามีเลข3 4ตัว5ตัวอะไรอย่างงี้แต่ผมนี่ก็คือเต็มที่2ชุดเท่านั้น
เนี่ย นะ
อย่างงวดก่อนผมบอก 4114กับ4554เท่านั้น
ครับ
ครับผม
เอง ครับผมบอกแค่สำเนียง
แค่นี้
ครับ
มึงในคลิปได้เนาะคลิปเก่าที่ห้อยมึงนะครับผมพี่น้องนะครับ
แมนครับ มีคลิปให้อยู่
อาจารย์เต้นฟันขาดไปเลยชอบมากชอบจริง1441
ครับ
ครับผมหลายท่านก็น่าจะได้รับคลิปกันนะครับด้วยทาง TikTok กับแม่นเนาะแล้วทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจ
แมน อีก 2-3 หมื่นนะครับก่อนหวยออกปล่อย
เนียนครับผม
โอเค
กดล่อกดพิมพ์ไปเลย
ครับผม
กดรอกดพิมพ์กดติดตามไว้รอไว้นะครับกับอาจารย์ตื้นนะครับ
ครับผม
ซี่เลย
เออ
คอมเมนต์มาเนี่ย
ขี่มาเป่าตูดนี่แหละ
ใครจะเอาอุ้มขี่มาเนาะ
เออ
แต่ว่าเมารถมาสีหรอก
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง